มีข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินอยากขออายัดโฉนดที่ดินไม่ให้เข้าโอนขายไปก่อนจะไปอายัดที่สำนักงานที่ดินต้องทำยังไงเจ้าหน้าที่ถึงจะรับอายัด ในเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินเกิดปัญหากันเยอะนะครับทีนี้พอเกิดการจะฟ้องจะร้องกันไอ้เจ้าของที่ดินดันทะลึ่งโอนหนีนะฮะทำให้เรายากไปฟ้องมาก็ไม่มีประโยชน์ทีนี้หลายคนยังสงสัยว่าบอกพี่ยังไม่ฟ้องไปอายัดที่สำนักงานที่ดินเขาจะอายัดให้ไหมแล้วกรณีอายัดมันมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างที่จะไปยื่นอายัดมีหลักเกณฑ์ยังไงที่เขาจะรับอายัดให้ ถ้ากรณีเจ้าพนักงานที่ดินไม่รับอายัดมีวิธีการยังไงบ้างที่จะไปต่อยังไง ในเรื่องนี้นะครับเราต้องมาศึกษาในเรื่องของกฎหมายก่อนว่าในการอายัดที่ดินก่อนที่จะมีการฟ้องร้องสามารถดำเนินการได้ที่สำนักงานที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา แปดสิบสาม ซึ่งมาตรา แปดสิบสาม ของประมวลกฎหมายที่ดินเขาก็กำหนดวิธีการหลักเกณฑ์ในการที่จะขออายัดที่ดินไว้ให้แต่ที่สำคัญมันต้องว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียที่จะสามารถจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ได้เขาถึงจะรับอายัด เป็นผู้มีส่วนได้เสียในการอายัดที่ดินนะฮะมันมีส่วนได้เสียยังไง ในเรื่องนี้บุคคลซึ่งมีส่วนได้เสียที่อาจฟ้องร้องบังคับให้มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงที่ดินได้ในท้ายที่สุดนั่นคือประเภทเป็นผู้ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแล้วเขาไม่โอนให้นะหรือเขาไม่โอนขายหรือประเภทขายฝากเขาไม่ยอมให้ไถ่ถอนหรือประเภทเป็นทายาทที่จะขอแบ่งทรัพย์มรดกแต่เขาโอนหนีไปเหล่านี้เป็นผู้มีส่วนได้เสียที่จะสามารถฟ้องเรียกร้องให้จดมาเป็นทะเบียนเป็นชื่อเราได้หรือกรณีประเภทฝากทรัพย์นะครับก็เป็นประเภทว่าฟ้องเพิกถอนกลฉ้อฉลเรียกทรัพย์กลับมาเป็นของเราให้โอนคืนมาหาเราได้หรือกรณีประเภทคู่สมรสนะฮะสินสมรสเขาถือไว้ฝ่ายเดียวเราต้องการที่จะฟ้องกลับมาให้มาเป็นของเราหรือประเภทคู่สมรสขายทรัพย์ไปฝ่ายเดียวเราต้องการที่จะฟ้องกลับมาแบ่งให้เราเหล่านี้สามารถที่จะตั้งเรื่องขออายัดได้ก่อนฟ้องนะครับเขาถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียที่อาจจดทะเบียนอาจฟ้องร้องให้จดทะเบียนได้ในท้ายที่สุดแต่กรณีประเภทเจ้าหนี้เงินกู้นะฮะจะไปขออายัดจะไปเอาที่ดินเขาเหล่านี้เจ้าพนักงานที่ดินจะถือว่าไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงนะฮะเขาจะไม่ได้รับอายัดเรื่องนี้ให้ ทีนี้วิธีการขั้นตอนในการอายัดเอาละมีส่วนได้เสียแล้วพี่วิธีการทำยังไง ในการไปขออายัดเบื้องต้นเราต้องยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินตั้งอยู่เท่านั้นจะไปอายัดเจ้าที่สำนักงานที่ดินสาขาอื่นไม่ได้ในการอายัดอายัดได้เฉพาะที่ดินนะครับในเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านตึกอาคารชุดอายัดไม่ได้เป็นคนละเรื่องกันทีนี้ในส่วนการอายัดนะครับจะต้องมีการยื่นฟ้องหลังจากที่อายัดแล้วต้องมีการนำไปยื่นฟ้องต่อศาลแต่ถ้ากรณียื่นฟ้องแล้วนำมาอายัดเรื่องนี้ไม่ได้อายัดได้เฉพาะก่อนฟ้องเท่านั้น ในเรื่องของการอายัดเขารับอายัดให้เฉพาะผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงต้องไปยึดไปอายัดที่สำนักงานที่ดินเป็นคนคู่สัญญาจะซื้อจะขายเป็นคู่สมรสที่จะฟ้องเพิกถอนเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกเหล่านี้จะต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงนะฮะเราจะไปทำแทนไม่ได้เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่หรืออะไรไปทำแทนไม่ได้เขาจะต้องเป็นคู่สัญญาในการที่มีสิทธิ์จะฟ้องพูดง่ายๆสามารถเป็นโจทก์ฟ้องได้ในคดีว่างั้นเถอะ ทีนี้การรับอายัดเจ้าหน้าที่เขาจะมีการรับอายัดให้เพียงสามสิบวันนะครับเขาจะรับให้เพื่อให้นำเรื่องไปฟ้องเกินสามสิบวันเขาก็จะเพิกถอนตรงนี้แต่ในส่วนถ้ากรณีไม่มีการฟ้องร้องจะไปขออายัดซ้ำในเรื่องเดิมเขาไม่รับอายัดให้นะ ทีนี้ในส่วนของการ มีการคัดค้านกรณีเราไปขออายัดแล้วมีผู้มีส่วนได้เสียคัดค้านเจ้าพนักงานที่ดินเขาจะเรียกมีการสอบสวนนะฮะว่าเป็นการอายัดชอบไหมสัญญาซื้อขายชอบไหมหลักฐานแห่งสิทธิ์ชอบไหมเหล่านี้เขาสามารถที่จะเพิกถอนคำสั่งอายัดได้ในขณะนั้นเรายื่นอายัดเขามาคัดค้านเจ้าหน้าที่สอบสวนอาจจะถอนอายัดได้เหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของอายัดเจ้าหน้าที่จะรับอายัดให้คุณต้องมีหลักฐานเท่านั้นสัญญาซื้อขาย ใบแสดงสิทธิการเป็นทายาทใบเกิดใบสูติบัตรหรือกรณีใบสมรสกรณีเป็นคู่สมรสหรือกรณีฝากทรัพย์ก็จะต้องมีหลักฐานในส่วนของเคยเป็นชื่อเรามีข้อตกลงการฝากพูดง่ายๆเขาจะไม่เอาพยานบุคคลเขาจะดูเฉพาะเอกสาร เวลาคุณไปขออายัดคุณต้องเอาเอกสารหลักฐานตรงนี้สำคัญสุดนะถ้ามีส่วนได้เสียที่อาจฟ้องร้องให้เปลี่ยนแปลงทะเบียนได้ในท้ายที่สุดเขารับอายัดให้ ทีนี้กรณีว่าถือเอกสารทั้งหมดไปอายัดแล้วนะเจ้าพนักงานบอกให้ไปรับอายัด ตรงนี้นะฮะเขาจะถือว่าคำสั่งของเจ้าพนักงานที่รับอายัดหรือไม่รับอายัดเขาถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตราห้าตามพรบปฏิบัติราชการทางการปกครอง สามารถที่จะฟ้องที่ศาลปกครองได้นะซึ่งในส่วนของการที่จะนำไปฟ้องศาลปกครองเบื้องต้นเราจะต้องมีการอุทธรณ์คำสั่งก่อน พูดง่ายๆเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานที่ดินไม่รับอายัดเขาต้องแจ้งว่าคำสั่งไม่รับอายัดหรือรับอายัดถือเป็นคำสั่งทางปกครองคุณจะต้องมีการอุทธรณ์ได้ภายในสิบห้าวันและนำเรื่องขึ้นสู่ศาลปกครองภายในเก้าสิบวันเขาต้องแจ้งสิทธิทางปกครองนะครับ นะถ้าไม่ใช่ว่าบอกไม่รู้ไม่รับไม่แจ้งอะไรสักอย่างตรงนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ชอบแต่ถ้ากรณีว่าเขามีคำสั่งไม่รับอายัดแล้วเราต้องอายัดคือพูดง่ายๆว่าในส่วนอุทธรณ์คำสั่งรับอายัดภายในสิบห้าวันตามมาตราสี่สิบสี่ของพรบปฏิบัติราชการทางการปกครองก่อน ทีนี้หลังจากเรามีการอุทธรณ์คำสั่งไปแล้วแต่ถ้าไม่อุทธรณ์คำสั่งคุณไปยื่นศาลปกครองเลยศาลปกครองไม่รับนะฮะศาลปกครองยกเลยถือว่าคุณปฏิบัติไม่ครบตามขั้นตอนคุณจะต้องอุทธรณ์คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ก่อนจากนั้นคุณถึงจะมีการนำเรื่องขึ้นสู่ศาลปกครองได้ภายใน เก้าสิบ วันตามมาตรา สี่สิบเก้า ของพรบปฏิบัติราชการทางการปกครอง นะตรงนี้สามารถอุทธรณ์ไปที่เจ้าพนักงานที่ดินเมื่อไม่รับหรือยืนยันคำสั่งเหล่านี้เราถึงจะนำเรื่องขึ้นศาลปกครองได้ภายใน เก้าสิบ วัน ทีนี้หลังจากที่เรามีการดำเนินการแล้วเจ้าพนักงานเขาจะดำเนินการอายัดให้เราแต่ในส่วนหลักฐานที่เราต้องเตรียมไปมีอะไรบ้าง หลักฐานที่เตรียมไปก็คือเอกสารนะฮะเกี่ยวกับสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนผู้ยื่นคำขอสองโฉนดที่ดินที่จะขออายัดถ้าคุณไม่รู้โฉนดมันอายัดไม่ได้มันต้องมีเลขนะฮะหลังจากมีโฉนดแล้วคุณต้องมีหลักฐานแห่งเอกสารสิทธิ์ตรงนี้สำคัญ สัญญาซื้อขายความเป็นทายาททะเบียนสมรสหลักฐานการซื้อขายมาด้วยกันนะการครอบครองการเป็นพ่อลูกเราเนี้ยถือเป็นหลักฐานแห่งสิทธิ์เราต้องเตรียมไปนะฮะเราไปยื่นคำขอ ตัวคำขอไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีแบบเฉพาะในการอายัดที่ดินเขาอาจจะใช้แบบคำขออายัดอาคารห้องชุดที่ดินเหล่านี้เขาจะทำยื่นรวมเข้าไปใช้แบบฟอร์มรวม ทีนี้ในส่วนของหลังจากที่เรามีการยื่นคำขออายัดเข้าไปแล้วบอกเอายังไงต่อ เขาบอกแล้วว่าเขาอายัดให้แค่สามสิบวันแล้วเมื่อครบสามสิบวันแล้วคุณจะมาอายัดซ้ำไม่ได้ ถ้านั้นหลังจากที่มีการอายัดตรงนี้แล้วเราต้องติดต่อทนายความเราให้ทนายความยื่นฟ้องไปที่ศาล หลังจากยื่นฟ้องไปที่ศาลแล้วนะฮะทนายเขาจะมีขั้นตอนการขออายัดทรัพย์ก่อนพิพากษานะครับตามมาตราสองห้าสี่ ตรงนี้สามารถยื่นเข้าไปพร้อมคำฟ้องได้ว่าให้เจ้าพนักงานดำเนินการหนึ่งยึดอายัดถ้าตามวรรคสองก็คือห้ามไม่ให้จำเลยกระทำการถ้ามาตราสองห้าสี่วรรคสามคือให้ทะเบียนให้นายทะเบียนระงับการจดทะเบียนสิทธิ์ไว้ก่อนเหล่านี้สามารถยื่นเข้าไปพร้อมคำฟ้องซึ่งทนายเขาจะจัดการให้แต่ถ้ากรณีมีเหตุฉุกเฉินนะเราสามารถยื่นเปี้ยงเข้าไปพร้อมกับคำฟ้องตามมาตราสองหกหกนะครับกรณีฉุกเฉินศาลต้องไต่สวนทันทีแล้วมีคำสั่งให้ทันทีพวกนี้จะใช้ประเภทขอเปิดทางฉุกเฉินไม่มีทางออกไม่มีทางใช้ไม่สามารถดำเนินการได้ซึ่งถือเป็นเหตุฉุกเฉินเมื่อยื่นฟ้องศาลต้องไต่สวนทันทีแต่ถ้าเรายื่นสองห้าสี่ธรรมดาศาลอาจจะเลื่อนไปหนึ่งเดือนเพื่อนัดวันไต่สวนอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองในทันทีนะฮะเหล่านี้ถือเป็นขั้นตอนในการที่เราจะสามารถนำเรื่องไปขออายัดโฉนดที่ดินไม่ให้เขาขายหนีเรากรณีเราเป็นผู้มีสิทธิ์ที่สามารถฟ้องจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงได้ในท้ายที่สุดนะฮะแต่ถ้ากรณียื่นแล้วเจ้าพนักงานที่ดินเขาไม่รับอายัดตรงนี้ถือเป็นคำสั่งทางปกครองเรายื่นฟ้องต่อไปที่ศาลปกครองได้ทันที